นี่น่าจะเป็น map ที่ไร้สาระมากๆนะฮะแต่ถามว่าขายได้ไหมน่าจะขายได้ <laughs> แล้วก็มันมีคนขอให้ผมเล่นเมื่อประมาณ ยี่สิบ ศตวรรษที่แล้วนะฮะก็นี่คือ Anime Phobia นะเป็น map แบบที่เราจะต้องเอาชีวิตรอดจากเออตัวละคร Anime แล้วก็ผจญภัยไปตีบอสแล้วก็ยิงฆ่า Anime สร้างความวุ่นวายอะไรประมาณนี้โดยแบบนี้นะฮะไม่รองรับทั้งมือถือแล้วก็ไม่รับคอนโซลนะต้องใช้แบบเมาส์คีย์บอร์ดอย่างเดียวเพราะฉะนั้นก็นั่นแหละเป็นข้อยกเว้นก็อ่ะเข้าไปกันเลยผมเคยเดินเล่นประมาณห้านาทีนะฮะยังไม่รู้อะไรมากนะ นี่แล้วก็มาในเมืองกันนะฮะ เรามี เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง อยู่ในมือนะอืมเราสามารถยิงแบบยิงศัตรูได้ซึ่งตรงนี้ยังไม่มีใครเลยนี่มันเป็นแบบเป็นล็อบบี้หรือเปล่าเนี่ย มันเหมือนจะสงบมากเลยน่าจะใช่ไอเนี่ยแล้วแล้วมิสตามาทำไมซึ่งมิสตาก็ขายปืนผมเคยเล่นมานิดนึงผมมีเงินอยู่เจ็ดร้อยเอาก๊อกสิบเจ็ดมาน่าจะดีมั้งน่าจะดีกว่าไอ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง โอเคเรียบร้อยอ๋อแล้วตรงนี้มีร้านซื้อของด้วย มันมันใช้ได้หรือเปล่าเนี่ยเออ เพ่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมันให้ขาย item ที่เราถืออยู่แล้วเมื่อกี้ผมเผลอขายไอ้ไอ้ปืนที่ผมซื้อมาเฉย อ่ะจบแล้วอ่ะงั้นก็ใช้ไอ้หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งไปแล้วกันอ่าเราสามารถที่จะอ๋อไป spawn ได้นี่ไม่ใช่รถขับโอเคไปที่เมืองแล้วกันนะมืดโคตรๆเลยอ่ะ ว้าว มีศัตรูไหมเนี่ยแถวนี้ มีเสียงปืนอยู่ สวัสดีอ่ะมีใครไหม แอนิเมชันปืนถือว่าทำดีอยู่นะแต่แทบไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ ตรงนี้มี repair kit ด้วยสำหรับซ่อมรถใช่ไหมไม่รู้สิเป็นแบบเอาชีวิตรอดแต่ว่าน่าจะไม่ พี วี พี นะอันนี้มีมีโคลาให้ซื้อด้วยซื้อแล้วไม่เสียตังค์สามารถกินได้ทำอะไรได้ไม่รู้ เดี๋ยวเราไปผจญภัยที่อื่นน่าจะดีกว่านะเพราะว่าตรงนี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะ โอ้ มีบอสมาเหรอเซเซวิสเฟอร์รี่สักอย่างอ่ะไปจังหวะนี้ไม่มีรถรถอยู่ไหนไม่รู้เดินไปอ่ะแบบ slow life เหมือนจะมีเสียง Anime แต่ว่าผมยังไม่เห็นอะไรเลยโอเคผมเห็นแล้ว เปิบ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 กระสุนเราไม่จำกัดนะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าโอเคอยู่ วิ่งมาประมาณห้าสิบปีนะฮะเหมือนเราจะเจอเมืองนะแล้วก็เจอเอ่มเฟอร์รี่หรืออะไรเนี่ย อะไร ทำไมเดินทำไมเดินแปลกๆโอเคนึกว่า player ไม่ใช่ ตายตายโอเค ตรงนี้มีร้านสักอย่าง Star c a t ไม่น่าจะมี item อะไรมั้งผมอยากจะไปหาบอสอะมีมีรถให้ขับไว้แถวนี้มันขับได้สักคันหนึ่งไหมเนี่ยเอออันนี้เป็นแบบ objective ไม่ทำผมต้องการแบบต้องการรถก่อนเดี๋ยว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 โอเคตาย เอ๊ะหรือว่ารถคันนี้ขับได้ เหมือนสภาพมันดีอยู่นะรถคันนี้ได้ไหม please โอ้โอ้ได้ได้จริงด้วยโอเคไปไปไปทุกคนมีความหวังในการหาบอสมากขึ้นบอสเลือดสองหมื่นอย่าเพิ่งตายนะขอเวลาแป๊บหนึ่ง ตรงนี้มีซากรถด้วยแฮะโอ้โอ้ my god Anime ถือปืนได้ด้วย <laughs> นึกนึกว่าเราถือปืนอยู่ฝ่ายเดียวโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โหมันมันยิงไล่ไปแล้วจังหวะนี้ Fast and Furious หนีเร็วไปแล้วอ่ะโอ้ my god มีรถถังด้วยผมขับรถถังได้ไหมไม่รู้อ่ะแต่ว่าผมอยากไปหาหาบอสมันก่อนอ่ะ เออขับรถถังน่าจะดีกว่า ไหนลองกลับมาดูดิมันมันได้ไหม ตรงนี้ฆ่าไปก่อนตีเข้าไปอ่ะโอ้ยรถจะพังแล้ว ขับได้ไหมเนี่ยหรือว่าเป็นพ็อปไปเฉยเดี๋ยวนะ เออ เหมือนจะเหมือนจะไม่ เป็นพ็อปมั้งโอเคไปไป <laughs> ท่านผู้ชมผมเผลอเข้า Dusty Trip มาหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันนานจัง <laughs> ทางโคตรนาน ตรงนั้นมีรถตำรวจน่าจะแรงกว่าเราหรือเปล่าไม่รู้สิเอ๊ะแต่ว่าเริ่มมีแบบเริ่มมีออร่าแล้วออร่ายิงเพื่อนอยู่โน้น แสดงว่าใกล้แล้วใช่ไหมอันนี้หรือเปล่าโอเคใช่นั่นคือเป้าหมายของเรานะฮะโอ้โหจังหวะนี้เดี๋ยวหลบแป๊บหนึ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยรถจะพังละแค่หลบรถก็จะพังโอ้ยโอ้ยโอ้ยเลือดประมาณเออประมาณสองหมื่นยิงเข้าไปอ่ะไม่รู้ว่าโดนไหมแต่ว่ายิงไปก่อนเถอะโอ้โหมีการแบบยิงระเบิด ยิงยิงเข้าไปอ่ะโคตรไม่แม่นโอ้โอ้โหโอ้โหแม่งสาวเป็นปืนกล แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งผมจะยิงยิงไงให้มันแม่นแม่นเนี่ยผมต้องแบบยืนนิ่งๆเหรอหรือว่าผมควรจะเข้าไปใกล้ๆคงจะใช่นะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้มันยิงก่อน มันมันจะเริ่มยิงแล้วโอเคมันยิงเพื่อนเรางั้นเราก็โผล่ขึ้นมายิงเอ่อกระสุนกระสุนหมดผมผมนึกว่ามันมีไม่จำกัดซะอีกเอ่อ ท่านผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่ารถ V <laughs> ทำไมทำไมแล้วทำไมมีรถปิววะรถ วี เอส บอสใครจะชนะไปจังหวะนี้เลือดสองพันอ่ะมาแล้วอ่ะเพื่อนไปด้วยใช่ไหมไปอ่ะ ชนมาแล้วอ่ะปึ้งโอ้โอ้ยโอ้ยอ้ว โอ้โหบอสมันแบบมันทำอะไรได้เนี่ยมันแบบมันเสก magic ได้ด้วยเหรอไปแล้วเพื่อนไปชนบอสมันเร็วอ่ะชนเข้าไปอ่ะโอ้ว้าวเดี๋ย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 วขอย้อนก่อนย้อนก่อนโอ้ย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 ย้อนแป๊บย้อนแป๊บย้อนมาแล้วย้อนมาแล้วป๊อ โอ้ย knockback ได้แต่ว่าไม่ตายอ่ะโอ้โหแล้วยิงอย่างแรงเลยอ่ะโอ้ยแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวหาจังหวะเข้าไปหาจังหวะจังหวะ opportunity เอื้อช่วยกันชนเอามันเข้ามันเข้าไปดังรถเพื่อนแล้วโชคดีนะเพื่อนสละรถโดยด่วน แล้วมันจะลุกขึ้นมาได้ไหม เดี๋ยวนะมันมันติดรถแล้วอ่ะ เออ ไม่รู้ดิ แล้วแล้วเพื่อนยังขับอยู่น่ะ น่าจะไม่นะ เออ เอาไงต่อดี ผมผมไปเอา crowbar ไปฟาดมันดีไหม อ๋ออ๋อมันมันออกมาแล้วออกมาแล้วโอ้โห flashbang อ่าอ่าอ่า มาแล้วอ่ะ ปึ้ง โอ้ยทำไมไม่มี damage เลยอ่ะไม่รู้อ่ะเดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อนมันจะยิงอะไรสักอย่าง โอ้ แว้นจังหวะนี้เด็กแว้นมาแล้วอ่ะเด็กแว้นมาอีกโอ้งโอ้เพื่อนเราตายไปแล้วอ่ะไม่นะเพื่อนงั้นเราก็เราก็น่าจะได้เวลา retreat แล้วล่ะ <laughs> แล้วแล้วไม่ควรจะอยู่ต่อสักเท่าไหร่นะฮะนั่นไง skill มาแล้วโอเคแต่แต่น่าจะกลับไปได้น่าจะกลับไปได้ Fast and Furious มาแล้ว ชน ปึ้ง ตายเถอะ please ชนทีละสาม สามเปอร์เซ็นต์โอ้โห อ่ะแต่ว่าตายไหม อีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ถ้าตายมันจะได้เงินไหม เออเหมือนจะไม่ต้องเป็นคน last shot อะหรือว่าต้องแบบต้องไม่ตายไม่รู้สิ เอาเป็นว่าเหมือนเดิม <laughs> กล็อกรอบนี้ไม่เผลอขายมั่วแล้ว แล้วก็เราไปเกิดตรงฟาร์มบ้าง โอ้มืดเหมือนเดิมเลยอ่ะว้าวเป็นที่ที่แย่มากเอาแต่ตรงนู้นมี player ใช่ไหมข้างในนั้นมีอะไรอ่ะ ทำไมวิ่งกันแบบวิ่งกันมั่วจังโอ้หวัสดีครับทุกคนมามานี่มานี่มาทำไมให้อายบ้านนาละนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมาเดี๋ยวเดี๋ยวจะหยิบปืนอีกกระบอกหนึ่งผมลืมไปว่าผมสลับกันโอเค เรียบร้อยแตกหมดโอ้ข้างหลังมาแล้ว furry สักอย่างหนึ่งอะวิ่งมาแบบด้วยความเร็วสูงมากปอปอปอ ทำไมผมรู้สึกว่าไอ้ปืนปกติมันเก่งกว่าก๊อกสิบเจ็ดไม่รู้ดิคิดไปเองมั้งโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มี shotgun ฟรีด้วย oh my god เดี๋ยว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 จู่ๆก็แบบจอห์นมาสตัน <laughs> อ่ะเรียบร้อยเอาอันนี้มาแล้วก็มีมีมีแบบมีเพื่อนโอเคเพื่อน <laughs> ตกใจนึกว่าใคร มีแบบมี frying pan ด้วยอ่ะ กระทะ พับจี อ่ะมาแล้วอ่ะไปฟาดได้เลยอ่ะฟาดหัวตึงๆอ่ะโอเคเราจะฮิวเลือดยังไงอ่ะหรือว่ามันเป็นฮิวเองคงจะใช่มั้ง ลองมาดูตรงนี้บ้างตรงนี้มีเสียม ไม่อ่ะไม่เอา โอ้โอ้โอ้แต่ตรงนู้นเหมือนจะมี furry มาอีกตัวนึงอ่ะระวังเพื่อนอ่ะโอ้มันตีลังกายด้วยอ่ะยิมนาสติกมากๆจังหวะนี้ สู้ๆเพื่อน สู้ๆโอ้โห knockback oh my god โอ้ยนี่มันไอโอชิโกโนะหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้อ่ะแต่ว่าตายแล้ว แล้ว sound effect Windows เอ็กซ์ พี เฉย ที่เมื่อกี้ไม่ค่อยจะมีอะไรสักเท่าไหร่นะฮะเลยเดินต่อมานะเราพบกับเมืองใหญ่แล้วอะดูซิว่ามันจะมี route ดีๆหรือเปล่าหรือเราจะตายอะไม่รู้สิ โอ้นั่นมันอะไรอะว้าวไอแอสโทโฟ <laughs> ตาย แล้วก็ตรงนี้จัดการ มีอะไรไหมข้างในบ้านนี้ เอฟ บี ไอ มาแล้ว มีรถให้ขับอยู่หนึ่งคัน แล้วก็มีร้านปืน ปืนมีอะไรไหมร้านปืน อู้นี่มัน shotgun หรือเปล่า auto ห้า shotgun auto เหรอ อู้มันจะใช่มันจะใช่ของดีเนี่ย ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้มี crowbar กับอะไรสักอย่างไม่น่าสนใจเลยอ่ะโอ้แล้วมันมาอีกแล้วขอทดสอบปืนหน่อย auto ห้ามันเหมือนจะเป็นไรเฟิลมากกว่านะแต่มันก็แรงแหละ oh my god ตกใจหมดมาแบบเงียบๆไม่ให้ซุ่มไม่ให้เสียง ตรงนู้นไออะไรไม่รู้ <laughs> ตายโอ้โหหัวหลุดด้วย แบบดีจัดอ่ะแล้วรถคันนี้สูบขับไม่ได้เหรอโอเคคันนี้ได้ไหมพ็อปหรือเปล่า เออพ็อปแล้วก็แล้วก็ติดด้วยขอบคุณมาก oh my god แล้วนั่นอะไรวะเนี่ย <laughs> มาทั้งคาเทียวเดี๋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 ยวยิง sniper มันเข้าไปอ่ะยิงจังหวะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจปะทะกับ Anime บางอย่าง oh my god เลือดโคตรเยอะ ปืนโคตรโหดอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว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  shotgun จัดการนี่ไปโอ้ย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 มีมีไอ้นี่มาด้วยไอ้ไอ้จากต่างโลกอะไรต่างโลก โอ้ยแล้วทำไมมีตัวผมเดี๋ยวผมมาจากไหน แล้วกระสุนหมดเมื่อกี้ ปึ๊บหนึ่งตัวปึ๊บสองตัว โอเคโอเคโอ้โหโอ้โหเพียบเพียบเพียบถอยแป๊บถอยแป๊บ retreat อะ tactical retreat นิดเล็กน้อยอะปึ้ง แล้วก็ ชืบ ชืบโอเค คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ตรงนี้มีรถด้วย รถของใครไม่รู้แต่ขอหน่อยแล้วกัน มีสองคันแฮะปกติกับฮัมวี่แน่นอนสิฮัมวี่ น่าจะชนโหดอยู่ผมจะไปชนไอ้ตัวในเมือง <laughs> ได้ไหมได้ไหม ใช่ได้ด้วยอ่ะฮัมวี่เลือดห้าพันเลยอ่ะแต่น่าจะทนระเบิดไม่ได้ถ้าเกิดบอสยิงมานะแต่แต่ตัวปกติน่าจะได้อยู่หรือเปล่าถ้าตายก็ช่างมันอ่ะเราโยโร่ไหนตัวถือปืนอ่ะตรงนี้ตัวแรกเลยหวัดดีอ่ะปึ้งตายไปซะแล้วก็ตรงนี้ลดการกระสุนด้วยเนี่ยโอเคยิงไม่เข้าเลยดีมากๆปึ้งตาย ยูเทิร์นแล้วก็อ๋อตรงนี้หนึ่งตัวโอ้ทำไมมันชนเสาไฟไม่แตกวะเนี่ย แล้วมันมีอะไรอีกอะทำไมเหมือนจะมีอะไรยิงใส่ฮัมวี่ผมแบบแรงมากๆเดี๋ยวกัน เหมือนจะมาจากทางขวา แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไอ้พวกนี้ก็ปล่อยมันอันนี้หรือเปล่าอ๋อใช่ตัวปืนอีกตัวหนึ่งที่มันมิตาหรือเปล่าไม่รู้ใครไม่รู้แต่ตายไปแล้ว อีกสองตัวมาให้ฟาร์มเงินซะดีๆอ่ะ ถอยหลังกลับ ปึ๊บ โอ้ไม่ตายโอ้โอ้แล้วมันตีตีผมด้วยเออสักครู่สักครู่ โอเคเดี๋ยวเราลองไปฝั่งนี้กันบ้าง มีตัวหนึ่งไล่ตามผมมาอยู่นะฮะแต่ว่าไปแค่ตัวปกติอะนะ แมปใหญ่จริงนะเนี่ย โอ้ยตรงนี้มันโรงงานแก๊สหรือเปล่าเนี่ยโรงงานแก๊สหรือสักอย่างหนึ่ง ดูจะเป็นที่ที่ น่ากังวลพอสมควรเลยนะน่าจะมีศัตรูมาล้อมเยอะอยู่ แต่ปรากฏว่าไม่มีอะไรซะงั้น แล้วก็เหมือนจะไม่มีอะไรให้รู้ด้วยโอเคไป เอ๊ะเอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคือตอนนั้นมันมีให้กดเอา objective ที่ radio อะเดี๋ยวก่อนนะผมลองกดดูดูซิว่ามันมี objective อะไรให้เราแบบให้เราทำหรือเปล่าปลอดภัยสินะตรงนี้ คงจะใช่ นี่ไง objective ยังไงอะ คือให้เราปกป้องตรงนี้เหรอเหมือนจะใช่นะอันนี้เป็นการเตรียมตัวอีกสี่วินาทีอะ เตรียมอะไร ไม่รู้ พอมาแล้ว Defense here ใช่ปกป้องที่นี่อ่ะงั้นก็ขึ้นรถก่อนแล้วกันนะขึ้นรถเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินแล้วก็ทำการชนมันให้หมดเลยอ่ะมาเดมาเดเจอกับฮัมวี่หน่อยไหมตายให้หมด <laughs> ฮัมวี่ของแท้ นี่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่ะแค่นี้ก็แค่นี้ก็ไล่ทีมทาน ที่จริงเราไม่ต้องชนมันก็ได้นะเราแค่เราแค่อยู่ในวงอ่ะเนี่ย แค่อยู่ในวงแล้วก็ฆ่าแค่บางตัวก็พออ่ะเนี่ยแล้วก็วนไปวนมา เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าแล้วก็ร้อยหนึ่งเรียบร้อยโอ้ได้เงินตั้งห้า ห้าพันเนี่ยโอ้โหรวยเลยจังหวะนี้ไป ตรงนี้เป็นเมืองใหญ่มากเลยเนี่ย อืมแล้วเหมือนจะมี <laughs> เหมือนจะมี Anime sniper ด้วยไปดีกว่า รู้สึกเหมือนว่าเราจะกลับมาที่เดิมนะที่ที่เราตายอ่ะจำได้ไหม <laughs> ที่ที่ว่ามันระเบิดรถเราระเบิดไปเลยอ่ะโอ้แล้วนั่นเพื่อนหรือเปล่าอ่ะน่าจะใช่สวัสดีเพื่อน สวนกันอ่ะเพื่อนไปไหนไม่รู้อ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะไปไหนอ่ะ นะครับต่อมาเรื่อยๆอะไรวะนั่นโอ้ my god แสงแสบตามากอะไรอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น <laughs> เพื่อนเพื่อนยิงนิวเคลียร์เหรอคิมจองอึนหรือเปล่า โอ้อะไรอะไรเกิดเกิดเกิดอะไรขึ้น เอสเซิร์ฟ reset หรือเปล่าเนี่ยทำไมจู่ๆก็ตายกันหมดทั้งเซิร์ฟเลยอะอะไร เดี๋ยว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 แชทแชทแชทมันเกิดอะไรขึ้น ฉันตายอย่างสงบเลยแหละเออเหมือนจะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าเออนั่นแหละตายอ่ะซื้อซื้อปืนใหม่ เอา วี พี เจ็ดสิบแล้วกันน่าจะเป็นปืนที่ดีที่สุดในตอนนี้เท่าที่จะหาได้แล้วก็กอล์ฟไม้กอล์ฟแล้วก็ shotgun อ่ะโอเคสวย เดี๋ยวเปลี่ยนภาษาก่อนเพิ่มปรับภาษาไทยอ่ะโอ้ my god นั่นเพื่อนโอเค ตกใจนึกว่าเจอแบบเจอเอ่อ Anime ติดไฟฉายไม่ใช่อันนั้นอะไรอ่ะ อีวาเกเลียนใช่ไหม ไม่รู้อะแต่ว่าตายไปซะไอ้ปืนนี่กากมากเลยเนี่ย <laughs> ทำไมไม่มีแทบไม่มี damage เลยอะ shotgun เข้าไปโอ้โห shotgun นี้ไม่แบบไม่ไม่ one shot ด้วยนะ โอ้ย shotgun บ้านไหนวะเนี่ยโอ้โหโอ้โหแอสโซโฟมาโอ้โอ้โอ้ช่วยผมด้วยอะชีวิตโอ้ my god เมกุมินโอ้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 มันเกิดอะไรขึ้นนักหนาวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการนี่ก่อนโอ้ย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 ใจเย็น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  เพื่อนช่วยด้วยเพื่อนโอเคขอบคุณมาก แล้วลองแบบลองไอ้ไม้กอล์ฟดูไม้กอล์ฟนี่แรงแค่ไหน มีมีตรงไหนอีกมีตรงไหนอีกมาแล้วมาแล้วมาแล้วไม้กอล์ฟโอ้โหแรงโคตรโอ้โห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 ไฟไหม้มาจากไหนเอ้ยไม่เข้าใจ ตรงนี้มีรถสปอร์ตด้วยแต่เพื่อนเอาไปละ เอาเป็นว่าเราเอารถนี้ไปแล้วกันนะ โอ้แต่ <laughs> เจอพูดถึงโอชิกุโนะตันตันแล้วก็เจอเลยว้าวกวางอ่ะว้าวและกวางไม่ตายด้วยอ่ะโอ้โอ้โอ้พี่แกสามารถ dash เป็นกวางได้เหรอปืนผมมายิงตอนตอนวิ่งไม่ได้อ่ะ ปืนโคตรกากเลยอ่ะว้าวแล้วผมก็จะตายแล้วอ่ะโอ้แย่แล้วทุกคนตายไปซะตายไปซะตายกันให้หมดตายกันให้หมดแล้วผมรอดได้ไงวะเนี่ยไม่รู้อะแต่ว่าตัวสุดท้ายคุณละตัวนี้ปึ๊บ กังฟู fighting โอ้ย ประมาณนั้นกันนะฮะสำหรับ AnimePhobia นะ <laughs> เป็นแบบที่อืมค่อนข้างจะมั่วพอสมควรเลยนะแต่ก็เป็นแบบแบบแบบแนวซอมบี้ที่เออก็สนุกดีนะไร้สาระอย่างที่คิดนะฮะแต่ว่าอืมถือว่าสนุกกว่าที่คิดเหมือนกันนะอ่ะก็ลาไปละบ๊ายบาย